ก็คือโลกของไลบ้านั่นเองนะครับ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ตามมานะครับ นี่เจ้า ข้าไม่ได้บอกเจ้าหรือไง ว่าข้าน่ะให้ยืมพลัง เจ้าน่ะเล่นกว้างโลกของข้าไปสักไกลเลยนะ ในตอนนั้นเองนะครับ ไลบ้าเซนโดโกในวัยหนุ่มก็ปรากฏตัวขึ้น และนี่คืออีกหนึ่งเสือร้ายของแซงโทรีได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วนะครับ ไอโอเลียก็งงนะครับว่าเสียงที่ได้ยินอยู่ตลอดก็คือเสียงของผู้เฒ่าโดโกเองเหรอ โดโกได้บอกกับไอโอเลียว่า นี่เป็นร่างคอสโมของตัวเอง ร่างจริงของโดโกนั้นได้อยู่ที่หน้าน้ำตกโกโลโฮ ต้องปฏิบัติภารกิจบางอย่างอยู่ที่นั่น แต่พรทัศน์ที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็ได้พูดขึ้นมาว่า การที่เจ้าสอดมือเข้ามาแทรก การต่อสู้ระหว่างข้า มันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงนะ พรทัศน์นั้นได้เข้าโจมตีโดโกนะครับ และได้พูดว่าพลังคอสโมอันน้อยนิดขนาดนั้น จะ